สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อแต่มากินขนมเส้นกับพี่น้อยเด้อ ขนมเส้น ขนมเส้นบริจับหัวคือเก่าเลยจ้ะ ต้มแล้วก็เท ใส่บวงเลย เลิกงานมาแล้วหิวข้าวพี่น้อง เลิกงานมาแล้วหิวข้าวแต่บ่กินข้าวแต่กินขนมเส้น น้ำยาปลากระป๋อง กินผู้เดียวเด้จ้ะ ลูกผัวบ่กินน้ำเด้ หมอบักง่ายนึง น้ำยาปลากระป๋องนั่นโอ้ยควนหุยๆเฮ็ดง่ายๆนะจ๊ะยามหิวหิวมาเฮ็ดข้าวเดียวก็ได้กิน กินน้ำปลาจักหน่อย มื้อนี้นั่งกินอยู่ในครัวจ้ะเพราะว่าข้างนอกฝนมันตก อากาศช่วงนี้ก็บ่ค่อยดี แต่ก็ดีจ้ะฝนตกมันบ่มีแมงมันมากวนใจเฮา ผักพี่น้อยก็มีนี่ ชีลาว อ่อนดีดี นี่บอกกันต้นหอมกดมานำ ซื้อมาจากตลาดนัดเลยจ้ะอ่อน แล้วก็หอม กินกับไอ้ขนมจีนนะเข้ากันคัก เห็นบ่ ถ้วยเก่าแล้วจ้ะ ถ้วย ประจำตำแหน่ง กินที่ครัวก็สิหกจักหน่อย คือว่าน่ะเนาะหิวหิวมากกินหยังก็แซ่บ พี่น้อยนั่ง นั่งพับเพียบเรียบร้อยเรียบร้อย คนเรียบร้อย กินขนมเส้นอย่าดูดด้วยจ้ะ ดูดอืมไปสุดท้ายฟาด เข้าตรงเข้าตาได้จ้ะอันตรายได้จ้ะ อืม กันเคยบ่ล่ะขนมเส้นฟาดใส่ตา <laughs> ขึ้นหน่อยมาเกือบทุกไร่อะ ฮ้อนเด้ ฝนตกก็ฮ้อนเด้ เดี๋ยวขึ้นหน่อยเปลี่ยนผ้านั่งอีกก่อน อืม หมดเท่านั้น เนาะ หอมหอม ร้อนร้อน บ่แม่นไวน์เด้อจ้ะน้ำหวาน กินอยู่ครัวก็ดีจังซี่แหละอิหยังก็อยู่ใกล้มือเฮา <coughs> อิหยังก็อยู่ใกล้มือนะจ๊ะเนาะครัวเอา แม่นบัดนี้ กินน้ำเข้าไปแล้วอิ่มบัดนี้ แต่ว่าปากก็ยังอยากอยู่ เอิ้นว่านั่นกินตามใจปาก ปากมันอยากก็กินจ้ะ เริ่มสิอิ่มแล้ว น้ำยาปลากระป๋องนะกินยามใดก็แซ่บ คันมีลูกชิ้นปลาเนาะใส่ลูกชิ้นปลาไปนำแฮ่งแซ่บ ใส่ลูกชิ้นปลาไปหรือว่าอันต้มตีนไก่เปื่อยๆ ใส่ไปนำ กินอยู่ก็บอกถึงแต่เรื่องกิน เฮ็ดน้ำยา ปลากระป๋องใส่กระชายไปหลายๆ มันสิหอม กระชายเราบ่ต้องบ่ต้องเอาไปต้มจ้ะกระชาย ตำกระชายสดใส่ไปเลย มันสิหอม ต้นอ่อนๆ ยังเหลืออีกหลายอยู่จ้ะ กินได้อีก สองมื้อไปแล้วพี่น้อยว่า อยู่ขิงเม่งบัดนี้ ยังมีหิวมากแล้วกินเปล่าๆมันอิ่มเร็วน่าจะเนาะ เปล่าเฮ็ดเปล่ากิน พี่น้อยเดี๋ยวเป็นคนเร็วคือเก่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดคือลิงน่ะจ้ะ รีบๆเร่งๆคือจังมีผู้ใดมาจี้ดากเฮาอยู่เอาปืนมาจี้ดากเฮาอยู่จังซี่นะ เปล่าๆเร่งๆจักว่าเร่งไปหยัง จักว่าเป็นแนวใด คือสิบ้า อิ่มแล้วบัดนี้เมียนก็ด้วยจ้ะ ขอบคุณนะจ้ะที่มาติดตามเบิ่งพี่น้อย อิ่มแล้วอยู่ยากจ้ะเนาะ อิ่มก็ยาก หิวก็ยาก คนเฮานี่ก็ได้ ขอบคุณนะคะเด้อที่มาติดตามเบิ่งพี่น้อยนะจ๊ะเนาะกันเดี๋ยวจะขอไปติดตามคือกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ติดตามกันต่อๆไปเนาะจ๊ะเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ